บ่กิน พ่อเตียงไปกับไผดุ
ไปกับเอาเงิน กับแม่อ้วน กับน้องบิว กับแม่ใบ ไปยังก็ ไปปากเด้อ
ฮะ ฮะ
ไปปากเด้อ อยู่เฮือนอ้ายแม่
ไปปากเด้อเฮือนอ้ายเมฆ บ่แม่น
กับอ้ายแม่
จักกับไผอีก
กับป้าจูน
จักคนบัดนี้ โอ้ย โดย สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง โอ้ย ดีใจแฮงมื้อนี้ ดีใจสุดๆ เลยบ่ลูก น้องบิว สบายดีเอื้อยชาย โดย น้องเอื้อยชายก็ตามมาหลิ้นอยู่เฮือนในต่อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากมาแต่เฮือนในแล้วก็เฮือนเอื้อยเต้า โอ้ย แสบจมูกเนาะ เป็นหวัด เดี๋ยวมาลูก ออกมา
แม่พร้อมไผนี่
ฮะ อุ้ย ผีเจ้าน่ะ
แม่พร้อมไผน่ะ
เฮ้ย ผีใหญ่นะ วาย หัวผีขาว
ผีวะนี่
เฮ้ย ให้เอื้อยชายดิ เจ๊ เออ เริ่ม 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 เอาสบายดีปะลูก โอ้ ไผหุงแน่ แจ้งแน่นี่ เย้ โอ้ย อ่ะ เขียนเด้อ พาไม่ว่า เออ ใช่ เขียนกอไก่ให้น้องบิวบ้างแน่นี่ อ่ะ มึงดู สบายดีปะลุงเด้อลูก น้องบิว ก็ โอ้ เจ็บเอวจังเลย สวัสดีปะลุงแน่ น้องบิวลี่ อีหล่าคำแพง บิว ลืมบ่
สวัสดีป้าลุง
งามๆ งามๆ ลูก
สบายดีป้าลุง
เบิดสุขุสุคนคือเก่า งามๆ ลูกมือเลย
สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคนคือเก่า
<laughs> สบายดีป้าลุง เห็นแล้วแน่ฮักบ่ เอาต้นไม้ดิ ใช่ บิว เอาต้นไม้ไปลูก
เอาต้นไม้ไปลูก
มาทำความสะอาดเฮือนใน เพื่อนพี่น้องเนาะ ผู้ปัดขี้ฟงขี้ฝุ่นข้างนอก หากันแล้ว นี่ก็ผ้าเก็บเตรียม อ๋อ จ้ะ
นี่ได้เจอแล้วเด้
ลูกชายหากระถูซอยยากินนี้
เอา สบาย
โอ้ ขี้ฝุ่นยังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อบุญเท่าไหร่เนาะ มื้อบุญกองข้าวบ่ได้มา อัน บ่ได้ปัดบ่ได้หยังเพิ่น หากะมามื้อนี้เนาะ เกือบเดือนนะได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเชอเมืออะไร แม่น้องเชอ นั่งหันหน้าพี่ลูก นั่งมาพี่
อ้าว ตัวเขียนบ่ได้ให้ดอก บ่ได้กินเด้อ สิเขียน
จิตบ่ มีบ่มิกเด้อค่ะบิว มิกก็บ่มีเนาะ เก็บใส่นะใส่ เก็บใส่
บ่มีอยู่
บ่มีบ่ลูก
ข้าวจักกัน
ฮะ ทองไปจัก ทองไผเหียน่ะ เอ้ย มีหยังน่ะ ขี้แอะ เอาเลยลูก เอาเลย ทองไปจักนี่ค่ะ ทองมาใส่ เพิ่นจะเอาทองไป บ่พาลูก จักมาแต่ใส่บุ ถิ่มบ่ลูก เอาไว้ เอาไว้
ของเพิ่นนี่
ของแม่ตู้เจ้าหั่นแหละ ตรงนี้นี่ ขยะแม่ตู้เจ้านี่นะ น่ะ มีเงินหนึ่ง มีเงินจักพันน่ะ 2,000
จักเงินน่ะ
น่ะ ไม่ใช่น่ะ ของนางเล็ก จักพันใบยังดูนะ
เย้ เย้ เย้
เบิ่งหาให้ป้าลุงมึงในเงินเจ้าน่ะ
โต
เย้
เค็มบ่
จับเข็ม
บิว อาบน้ำให้กะยา เอ้ย ชายอาบน้ำให้ บ่ฮัลโหล
บ่ บ่ บ่
มา ยุง ยุงไง ยุงไง
มันมาบ้านเลยปะ มันก็มียุง
ยุงหลายเลย ใช่ เฮือนในนะ เฮือนนอกบ่ได้มีเลย ฮะ เขียนดู เขียนดู
มันหัก
แม่ แม่ใครเนี่ย
ใจเย็นลูก
เขามีเงินเหรอ ไก่เอาไหม
เราหูบ่เคยใส่ผู้บ่เฮ็ดอันนี้ แสบมือ เอาตัวนี้ของน้องบิว เอาไหมบิว
นี่ไง โอ้ย อย่าเต็ง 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 มีอย่าเต็ง
อ่ะ ทำการบ้านดู มื้ออื่นเข้าโรงเรียนได้นี่ เอ้ยชายแม่นบ่ มื้ออื่นวันหยัง
วันจันทร์
แน่ น้องบิวลงบ่ลูก
ลง
ลงแต่เครื่องของอยู่ข้างนอกไปเลย บ่สนใจเลย ไปเลยลง
ปึ้มก็อยู่ข้างนอก กระเป๋าอยู่ข้างนอกลูก เสื้อก็อยู่ข้างนอก ก็บ่ได้คิดว่าสินอนข้างในเนาะ พี่น้อง ว่าสิเอาเครื่องมาให้น้องเต้า หรือว่าน้องมะนาวเพิ่นเด้เนาะ แล้วก็แวะดิ้นเฮือนแม่ตู้แน่ แล้วก็มาทำความสะอาดเฮือน ก็บ่คิดว่าสิได้มานอนเฮือนใน ค่ำเลยน่ะ ไปสิออกไปก็ตารถก็บ่ฮู้เนาะ รถก็ขี่ห้างนะพี่น้อง ขี่ห้างบ่ได้ อัน ขี่ยามเว็นได้อยู่เนาะ แต่ว่ายามแลงบ่ได้ เพราะว่าตามันบ่มี ตามันบ่ฮู้ ถ้ามีตาเฮายังว่าเฮาขี่ออกไปค่ำก็ไปได้เนาะ อันนี้พอดีได้ตกขุมรถไฟฟ้าใช่ ก็เบรกมันหักเนาะ ถ้าเบรกมันหักแล้วก็คือว่ามันไปบ่ได้
แม่งัวน่ะ
ใช้งัวน่ะ
คัก อย่ามา โอ้ งามแท้งัวนี่
แม่ แม่เฮาเฮ็ดคนน่ะ
เขียนดูลูก เขียนเลข 1 ดู เลข 1
พี่มาเขียนปื้มดีไหม
เลข 1
พี่
เลข 2 นี่
เขียนปื้ม พี่ บีบ บีบเอื้อนะ เอา บีบเอื้อ บีบ มีพับเอื้อดีไหม เออ
นั่งลงลูก นั่งลง เอาหมอนมาไป หมอนนี่ไปซะ จึงบ่เจ็บเอิกลูก เลข 1 ໃສ່ກໍມິກໄປໃສ່ເບິດກໍໃສ່ບໍ່?
ຈະຊື້ ນີ້ເລກ 1 ຊິໄດ້ບິວ ຊິໄດ້ ຊິເດີ ຈັ່ງຊີ້
ໜຶ່ງ
ຂຽນດູ
ຈັບມິກງາມໆ ອັນຈັບນັ້ນມັນງາມລູກ ຈັບສອງງາມ ຂີດຂຶ້ນ ຈຶກລົງ ບໍ່ແມ່ນ
ເຂັ້ມມາກເລີຍຕົວເນີ້ຍ
ແມ່ນບໍ່ຄະ?
ບໍ່ແມ່ນ
ຈັບ ບໍ່ແມ່ນລູກ ໃຫ້ເອື້ອຍຊາຍຈັບມື ໃຫ້ເອື້ອຍຊາຍຈັບມືເຈົ້າລູກ.
ມືຈະລະບໍ່ ມືຈະລະບໍ່ ບໍ່ ອາຈານຈະດີເລີຍຈ້ະ.
ເອື້ອຍຊາຍກໍມາຫຼິ້ນຄ່ຳເລີຍ ມືດເລີຍຂ້າງນອກພຸ້ນເນາະ.
ເອົາ ສະບາຍ ຈັບຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນຂຽນຈັ່ງຊີ້ ຈັບຈັ່ງຊີ້ ຈຶ່ງເອົາມາແລ້ວ ແລ້ວກໍເຮັດຈັ່ງຊີ້. ເບິ່ງ ເອົາໄມ້ ເອົາໄມ້ເບິ່ງ
ຍຸງຄົບເລິກເລີຍ ຍຸງຫຼາຍອະ.
ເບິ່ງ ຢ່າງນີ້ ເອົາ ຕາມໂທດ ນີ້ໆ ເອົາແຍງມາຕິເລີຍ.
ເອີ ໄດ້ງາມແທ້.
ຕູດໄປເອງເດີ ຕູດໄປເອງ.
ເອົາເລກ 2 ເອົາເລກ 2 ເດີ
ເລກ 2 ສະບາຍ ຕູ້ເຈົ້າຢາກມາທາງນີ້.
ບໍ່ລູກ ເລກ 2 ຊິໄປ
ເຮັດຈັ່ງຊີ້ ຈັ່ງຊີ້ ຈັ່ງຊີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ມືເຈົ້າຢາກແຂງ ມືເຈົ້າຈະ ຢ່າງນີ້ ຢ່າງນີ້.
ເອີ ເລກ 2
ເບິ່ງເລກ 1
ເລກ 1 ເລກ 1
ເຮັດມືອ່ອນໆ ໜຶ່ງ
ເອີ ເລກ 3 ອັນນີ້ ໂອເຄ ເລກ 4 ໂອເຄ ເລກ 5 ໂອ້ຍ ເລກ 6 ອັນນີ້ 7 ເລກ 8 ເລກ 9 ເລກ 10 ໂອເຄ ເກັ່ງ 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 ຢ້ຽມ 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 ຢ້ຽມ.
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເລກ 0 ເດີຈ້ະ ນ້ອງບິວຂຽນ.
ຍັງນີ້
ນັ່ງງາມໆເດ້ລູກ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ເອົາຈັບຫົວກັນ.
ອ່ະ ນັບດູ ໃຫ້ນ້ອງນັບດູຊາຍ ໃຫ້ຖ້ວຍນ້ອງດູ ເລກຫຍັງນີ້ເຂົາ?
ບິວ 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 ເລກຫຍັງ?
ເລກ 2.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ເລກ 1.
ໂດຍ ເວົ້າດັງ.
ເລກ 3.
ບໍ່ແມ່ນ.
ເລກ 1.
ບໍ່
ເລກ 3.
ບໍ່ແມ່ນ.
ເລກ 1
ໜຶ່ງ ເລກ 2.
ສອງ.
ໂດຍ
ເລກ 3.
ໂດຍ.
ເລກ 4 ເລກ 5 ເລກ 6.
ໂອເຄ.
7 8 9 10.
ໂອ້
10 ໄດ້ຕົວນີ້.
10 ບໍ່?
ເຈົ້າຂຽນ ເຈົ້າຮຽນຂຽນເລກ 1 ເລກ 2 ເດີ ເອື້ອຍຊິຂຽນ ກ ໄກ່ ໃຫ້ເຈົ້າ.
ນີ້ໃຫ້ລູກຫຼານປ້າຄູກໍໃຫ້ຮຽນອັນຂຽນເລກ 1 ເລກ 2 ແລ້ວກັບແຕ້ມຮູບ ອັນ ປ.1 ຫັ້ນເນາະ ຖ້າ ປ.2 ປ.3 ແລ້ວເພິ່ນກໍໃຫ້ຂຽນໃຫ້ອ່ານເລີຍບັດ. ເຮັດຫຍັງ ເຮັດກະປູບໍ່?
เฮ็ดกะปูเพิ่น
กะปูเจ้า โอ้ กะปูเป็น กะปูเป็น
พังอยู่บ่
แม่
ไปบ่ ไปเฮือนนอนเฮือนนอก
บ่
เป็นหยัง
ไปย้านผีปุ้ย
ย้านผีปุ้ย เฮือนในเด้ เนาะ
แม่ ฮะ แม่ เฮาเฮ็ดเฮือนน่ะ
เฮ็ดเฮือนบ่ อู้ เฮือนงามแท้ ไผสิมาอยู่นำเจ้านี่
อุ้ย เฮือนงามแท้ กะดูนี่เด้อบิวเด้อ
บ่ เออ ใช่บ่มาอยู่นำน่ะ
บ่ว่า อย่าเพิ่งเฮ็ด สิเขียนหน้าเจ้า
อ่ะ แต้มรูปบ่น้องบิวดู น้องบิวหัวยองมึงดูลูก
เด้อ คนวาดรูปบ่เป็น สิมาวาดรูปบ่ เอาหน้าไหม เอาหน้าไหม
พังอยู่ว่าพ่อเตียงสิมาอยู่บ่มื้อนี้
มา
จักโมงสิฮอด
กี่โมง
ฮะ
กี่โมง
10 โมง 10 โมงบ่ลูก
แน่ใจบ่
10 โมงพ่อเตียงเจ้ายังบ่มาฮอดดอก พอแล้ว เที่ยงคืน เที่ยงคืนตี 1 พอแล้ว อ๋อ มีรถถีบไปจัก พ่อเตียงคิวถีบมาเจ้าไปจักบ่
โดย
เสียง
สีเขียว
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ถ้าบ่ได้นี่เจ้าเสียใจบ่
ดีใจ
เฮ็ดได้เสียใจนะ เสียใจบ่แม่นน่ะ
เสียใจ เสียใจมันสิเย่บ่จ้ะ เสียใจกะเฮ็ด
เสียใจแล้ว เสียใจบ่แม่น บ่ได้ พ่อเตียงบ่ซื้อรถถีบให้ พ่อเจ้าสิเฮ็ดแนวใด
เฮ็ดได้จ้ะ
เสียใจนะ เสียใจได้เสียใจ
เสียใจเจ้าเฮ็ดแบบหน้าบูด <laughs> บ่แม่นเฮ็ดหน้าบูด
หงอยลูกล่ะ หงอย เออ หงอย
ถ้า
ดีใจเด้
ถ้าพ่อเตียงซื้อรถถีบให้เฮ็ดเย้สิเด้อ
ไผสินอนนับ นอนนับอันป้าพ่อเตียงจัก เผื่อพ่อเตียงมาฮอด แล้วโทรบอกพ่อเตียงใหม่เด้อว่า นอนเฮือนในเด้อ
เบิ่งสิ
เพราะว่าตอนแรกว่า
สิวาดน้องบิว เบิ่งสิเด้อน่ะตอน
โทรไปแล้วเนาะว่าสินอนเฮือนใน แล้วพ่อเตียงว่าย่านว่ากลับเดิก เพิ่นว่าเนาะ เอ้ย วาดรูปหยัง น้องบิวเอ้ย
ถามเบิ่งกันเด้อจ้า ผมสิเป็นจังได๋จ้ะ
เขียนก่อน
นี่เจ้าเขียนหน้านี้เด้อ สิเขียนหน้านี้
จัดว่าผมเพิ่นลาหัวไหม
จะเช็ดคือหรือบ่คือ
ถามป้าลุงนู้นมียาดีบ่ เสียบิว
ผมเจ้าคือยาวไปแท้ ฮะ ขอถามเลย
ผมแห้ง ได้ลูก แต้มเนี่ย แต้มคนบ่
แต้มบิวนี่
แต้มบิว
นี่
แข้งขาเลย ใช้แข้งขาเลย
ถ้าว่าได้เต็มแข้งขา แต้มกระตุนกระตอจ้ะ
เอาหัวเลย
สิแต้มได้อยู่บ่ ผิวอวดปานนี้ เอามาเลย เอา
เฮ็ดผมอันนี้ เฮ็ดผม เฮ็ดตา ຍຸງເດີລະ ຍຸງຄົບແຂນເດີ.
ກໍໂຕອ້ວນໆ ຢືນດູ ຢືນດູ ລູກຢືນດູ ລູກຢືນກ່ອນ ບິວ ບິວ ລູກຢືນກ່ອນ ລູກຢືນກ່ອນ ເອົາຊິເບິ່ງ ໂຕອ້ວນຢູ່ບໍ່ ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ເດ້ນີ້ ເບິ່ງປາປາ.
ໄປ ໄປເຊັດງາມ ເບິ່ງມາລຸ້ນກັນເລີຍ. ແຂນບໍ່ທໍ່ກັນນະເອື້ອຍຊາຍ.
<laughs>
ບິວ ເອື້ອຍຊາຍວາດເຈົ້າແຂນບໍ່ທໍ່ກັນນະຄະ.
ອີຊາຍຍັງນີ້
ເອື້ອຍຊາຍເຮັດນ້ອງບິວ.
ຈະຕ້ອງຢືນຍັງອະ.
ພີ່ຕະເວນບຽວ
ນະ
ທາງນີ້ ທາງພາສາເຮົາເລື່ອງນີ້.
ເກັ່ງເລີຍລະ. ຊ່າງເກັ່ງ
ໜ້ອຍ. ດີໄປໄດ້ກໍເຈັບໄດ້ວະ. ໂອເຄ ໄດ້ແລ້ວ.
ປ້າໄປຫາຊື້ລູກຊີ້ນ ປ້າລູກ ປ້າໄປຫາຊື້ແນວກິນມາກິນກັບເຂົ້າປ້າ. ຜູ້ຊາຍສະບາຍສົ່ງບອກໃຫ້ແມ່ໂຕມາຮັບເລີຍກ່ອນ. ເອີ້ນນ້ອງບິວບໍ່ໃຫ້ເອື້ອຍຊາຍເມືອ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ອຸ້ຍ ສີ່ຫົກອັນນະນີ້.
ແມ່ເຮົາ ແມ່ເຮົາເຮັດ ແມ່ເຮົາເຮັດຜີ ເອີ ນະ.
ໂອ້ຍ ຜີແຂນຍາວ.
ເອີ
ເຫັນໄດ້ຜີເອີນະ.
ສະບາຍແຂນລູກຈະແຕກຕ່າງເລີຍກັບຕົວຈິງ.
ເສືອຫ້ອງໄດ້ເສືອນະ.
ຜີຂັບລົດ ເອີ ຢູ່ໃດ ຢ້ານຜີ.
ຢູ່ໃສ?
ເອີ
ຢູ່ເທິງນະ. ບໍ່ມີດອກ.
ນີ້ຢ້ານ.
ບໍ່ມີດອກ.
ຈະຢາກຈະມານອນເຮືອນໃນ ຈະພາສາມານອນເຮືອນນອກ. ໂອ້ ຄັກເລີຍນີ້ ແຂນເຈົ້າ.
ມັນບໍ່ມີ ມີແຕ່ໃສ່ເຮືອນຄົນ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນຜີດອກ.
ໂຢ ຈະໄປໄຫນວະ? ໂອ້ ຕົກໃຈ.
ບິວ
ຄືເລື່ອງແທ້ນີ້
ເສືອ ເວົ້າເສືອດູ.
ເສືອ
ສິງ
ສິງ
ແລ້ວຫຍັງບາດນີ້?
ໂຕ
ສິງໂຕ ກັບຫຍັງ?
ເສືອ.
ໝາຮ້ອງໄດ້ ໝາ ໝາ. ມີໄກ່ເດ້.
ໄກ່ ໄກ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ໂອ້
<laughs> ອອກ.
ກົບເດ້ຫະ ກົບຮ້ອງໄດ້ກົບນະ.
ງົວເດ້ ງົວເດ້.
ງົວ ງົວເດ້ລູກ. ບໍ່ແມ່ນ. ກົບເຮັດໄດ້ກົບ ໃຫ້ກົບເຕັ້ນດູ ໃຫ້ກົບເຕັ້ນເບິ່ງດູ ໃຫ້ກົບເຕັ້ນດູ.
ເຈົ້າເຫັນອັນນ່າ ກົບເຕັ້ນຢູ່ເຮືອນນີ້ແບບໃດ ເຮັດສອນດູ.
ກົບເຕັ້ນ ຄານໄປເລີຍ ຄານໄປເລີຍລູກ ກະຍົກ ກະຍົກໄປເລີຍ ເຮັດເອີຍ ເອີ ໂອ້ ກົບຫົວຫຍອງ <laughs> ໂອ້
ໂອ້ ກົບຫົວຫຍອງ.
ພໍ່ນີ້ລູກ ມາພີ້ ແມ່ຊິຖາມຕໍ່ນີ້ ລິງເດ້ ລິງຮ້ອງແດ່ ລິງນະ. ໂອ້ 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 <laughs> ໂອ້ຍ ຢ້ານເດ້. ອັນນະ ອຶ່ງເດ້ ອຶ່ງເດ້ ອຶ່ງຮ້ອງແດ່ ອຶ່ງນະ ອຶ່ງເດ້.
ອຶ່ງ ອຶ່ງ ອຶ່ງ.
ບໍ່ແມ່ນ ຈະສອນໃຫ້ລູກ ສຽງມັນຮ້ອງແນວໃດ? ອຶ່ງອວກ ຄິດວ່າ
ອຶ່ງອວກ ອວກ ອຶ່ງອວກ ອຶ່ງ
ເດ້ ເຫັນດູ ເຫັນດູອຶ່ງນະ. ແບ້ຫະ ເຫັນບໍ່ແບ້? ເອະ ຄິດວ່າ ຈະເຫັນໃສ່ລິງລູກ ນັ່ງເສື້ອສົງຢູ່ນະ ນັ່ງລົງງາມລູກ ຈະເຫັນໃສ່ລິງລູກ.
ເຮົາເຫັນຢູ່ປ່າ.
ປ່າຢູ່ໃສ?
ໄປປ່າ ຈິກຈິກ.
ມັນບໍ່ກິນພໍ່ຕຽງເບິດບໍ່ເສືອນະ?
ບໍ່.
ຫືມ?
ບໍ່.
ບໍ່ກິນບໍ່? ລິງນີ້ຫະ? ບໍ່ກິນ. ພໍ່ຕຽງໄປກັບໃຜລູກ?
ໄປກັບເອົາເງິນ ກັບແມ່ອ້ວນ ກັບນ້ອງບິວ ກັບແມ່ໃບ ກັບພໍ່ຕຽງ.
ພໍ່ຕຽງໄປ ພໍ່ຕຽງໄປຫຍັງມື້ນີ້ນະ?
ໄປຫຍັງກໍ ໄປປາກເດີ.
ຮະ? ຮະ?
ໄປປາກເດີ ເຮືອນອ້າຍເມກ.
ໄປປາກເລີເຮືອນອ້າຍເມກ ບໍ່ແມ່ນ ໄປປາກເຊ.
ໄປປາກເຊ ເຮືອນອ້າຍເມກ. ຈະປຽກເດ້.
ເອີ ມັນກິນໄດ້ລູກ ມັນເປື້ອນນະ. ມັນຍັງຕິດນະ ໄຂ່ຕິດ.
ໄຂ່ໄວ້ຕິດ.
ຄວາມລັກຂ້ອຍໃຫ້ເບິ່ງນະຈ້າ.
ພໍ່ຕຽງໄປກັບໃຜໃນລູກ ຈັກຄົນໃຜນະ? ນັບດູ ນັບດູມືເຈົ້ານະ. ເໜຽວລູກ ບໍ່ໄຫວຫະ. ຢ່າບາຍ ມັນໜຽວລູກ ນ້ຳຕານເລີຍ. ເອົາ ເວົ້າລູກ ພໍ່ຕຽງໄປກັບໃຜ?
ກັບອ້າຍເມກ.
ຈັກກັບໃຜອີກ?
ກັບປ້າຈູນ.
ຈັກຄົນບາດນີ້?
ສີ່ຄົນ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ຫ້າຄົນ. ສີ່ຄົນ.
ຫື?
ສີ່ຄົນ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ສາມຄົນ.
ໂດຍ ເກັ່ງໆ ໄປປາກເລີ. <laughs> ບໍ່ໝາຍເລື່ອງບ້ານຫຍັງ? ໄປບ້ານໃຜ?
ໄປບ້ານອ້າຍເມກ.
ບ້ານຫຍັງ?
ບ້ານໂຄກ.
ບໍ່ແມ່ນ. ບ້ານອ້າຍເມກບ້ານຫຍັງ? ປາກຫຍັງ?
ປາກເຊ.
ໂດຍ ປາກເຊ ເມືອງຈຳປາສັກບໍ? ໂອ້ <laughs> ພໍ່ຕຽງໄປຈັກມື້ແລ້ວລູກ?
ສີ່ມື້.
ບໍ່ແມ່ນ.
5 มื้อบ่คือ 6 มื้อ
5 มื้อ
5 มื้อบ่ใช่ 6 มื้อแล้วว่า 7 มื้อนี่บ่ ลืมแล้วแม่ก็ได้ไปเฮิงเลย
ไปเอามา
ฮะ พังนี่ พังนี่ไผพันปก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 นะ บิว
ไม่ใช่ชู
เอ้ย ใช่อย่างนั้น ฮะ ไปจะว่าไปหาซื้อปิ้งไก่ปะ บ๊ายบายป้าลุงกันลูก บ๊ายบายป้าลุงกันเด้อ ขอลาไปก่อนเด้อ มันไม่ใช่น้องบิวแล้ว <laughs> บิว
บิว
อ่ะ เอ้ย สาเหตุไม่ใช่น้องบิวเว้ย <laughs>
ไอ้บิวแล้ว
เจ้าของมันยังมาพี่ ขอลาไปก่อนเด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
นี่เบิ่งว่าผีนี่เบิ่งว่า
บิวลี่ไปก่อน บ๊ายบาย สบายดีป้าลุงกันลูก
นี่
น้องบิว
น้องบิวกับตัวจริง ในปึ้มกับตัวจริงตัวได้ไง
อ่ะ สบายดีป้าลุงกันลูก แม่บ่พาไปซื้อเลยนี่
ฮะ
สบายดีป้าลุงกัน
สบายดีป้าลุง
งาม
สบายดีป้าลุง
ๆ ว่าเอ้ยซ้าย
สบายดีป้าลุง
ให้เอ้ยซ้ายนึก
สบายดีป้าลุง
เด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ